สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองด้วยนะคะ วันนี้พบกับครูสาวในรายวิชาหน้าที่พลเมืองเช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของมารยาทในการยืนและการนั่งค่ะ เมื่อคาบเรียนที่แล้วนะคะ เราก็เรียนในเรื่องของมารยาทในการยืนและการรับของส่งของจากผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเรามาเสริมสร้างมารยาทนะคะ ในการยืนและการนั่งกันดีกว่านะคะ เด็กๆคะเคยคิดไหมคะว่าทำไมเราถึงจะต้องมีมารยาท เออ เคยลองคิดเล่นๆไหมคะ ทำไมเราจะต้องฝึกมารยาทกันด้วย ทั้งๆที่ แค่การยืนกับการนั่งมันก็ไม่น่าจะต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย วันนี้นะคะครูสาวจะมาบอกให้เด็กๆฟังนะคะว่าการที่เรานะคะต้องเรียนรู้และมีมารยาทในการยืนและการนั่งนั้นนะคะ ก็คือเพื่อเป็นการฝึกระเบียบวินัยของตัวเองนะคะ ให้ปฏิบัติตนนะคะ เหมือนกับผู้อื่นในสังคมเดียวกัน และที่สำคัญค่ะ เพื่อต้องการเสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีให้แก่ตนเอง รวมไปถึงนะคะ เป็นที่ยอมรับของผู้อื่นในสังคมค่ะ เด็กๆลองคิดดูสิคะ ถ้าสมมุติว่าเรายืนไม่สุภาพ นั่งไม่สุภาพในสถานที่สาธารณชน หรือในหมู่คนมากๆ คิดว่าสายตาจะมองเราแบบไหนคะ เขาจะมองเราดีไหมคะ ไม่ดี ถูกไหมคะ และเขาก็จะบอกว่าเราเป็นคนแบบไหนด้วย ไม่มีมารยาทใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ บุคคลที่ดีย่อมต้องมีมารยาทที่ดีด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการยืนและการนั่ง จะเป็นยังไงแล้วก็ไปเรียนกันเลยค่ะ
เป็นประจำเช่นเคยนะครับ เรื่องราวของมารยาทไทยในการแสดงความเคารพอย่างการไหว้ การกราบที่เราได้เรียนกันไปในครั้งที่แล้ว ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าครับ เราจะกลับไปทบทวนก่อนที่จะเริ่มบทเรียนใหม่ในวันนี้กันครับ ในการแสดงความเคารพของคนไทย จะแสดงทำความเคารพโดยการไหว้ ซึ่งแสดงถึงความมีมารยาทของคนไทยที่อ่อนน้อม และการเคารพผู้ใหญ่ครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีงาม ที่ทำให้เรามีวัฒนธรรมที่สวยงาม คนในสังคมก็อาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆเคยพบคนที่ยืนขวางทางหรือนั่งด้วยท่าทางที่ไม่สำรวมบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าน้องๆเคยพบ น้องๆรู้สึกยังไงบ้างครับ ลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ เรามาเรียนเรื่องมารยาทไทยกันต่อจากครั้งที่แล้วกันนะครับ น้องๆรู้กันไหมครับ ว่าทำไมเราถึงต้องปฏิบัติตามมารยาทในการยืนด้วย ถ้าหากเรายืนไม่ดีหรือไม่มีมารยาท การยืนของเราอาจจะเป็นการรบกวนผู้อื่นได้ และยังดูไม่สำรวมอีกด้วย ดังนั้นเราจึงต้องมีมารยาทในการยืนมาเป็นแบบอย่างที่เหมาะสมให้เราปฏิบัติครับ
มารยาทไทยในการยืนนั้น หากยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ เราควรจะยืนตัวตรง สำรวม เราอาจจะก้มศีรษะลงเล็กน้อย แขนแนบลำตัว มือประสานกัน ถือเป็นการยืนให้เกียรติผู้ใหญ่ค่ะ การยืนสนทนากับผู้ใหญ่ ให้ยืนตรง เท้าชิด ค้อมตัวเล็กน้อย มือประสานกันอยู่ที่ระดับเอว ไม่ควรยืนชิด หรือห่างผู้ใหญ่จนเกินไป หากเรายืนคุยกับเพื่อน ยืนเข้าแถว หรือยืนดูการแสดงต่างๆ เราควรที่จะยืนในลักษณะสำรวม ไม่ก่อความรำคาญ หรือกีดขวางผู้อื่น และก็ต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เรียงลำดับก่อนหลัง ไม่ควรแย่งกันยืน เช่น ไม่แซงแถวซื้ออาหาร ไม่เล่นกับเพื่อนในขณะที่ยืนเข้าแถว ไม่ยืนพูดคุยส่งเสียงดัง รบกวนผู้อื่น และการยืนที่เราไม่ควรทำอีกอย่างหนึ่ง คือการยืนใช้มือเท้าเอว หรือยืนหันหลังให้ผู้ใหญ่ เพราะถือว่าเป็นการไม่แสดงความเคารพผู้ใหญ่นะคะ
นอกจากจะมีมารยาทในการยืนแล้ว น้องๆก็ควรที่จะมีมารยาทในการเดินด้วยนะครับ เราเป็นคนไทยควรมีมารยาทในการเดินที่เป็นระเบียบเรียบร้อย และเกิดความปลอดภัยด้วย เช่น เมื่อเดินตามหลังผู้ใหญ่ ควรเดินเยื้องไปทางซ้ายของผู้ใหญ่ และควรเดินอยู่ในระยะที่ห่างกันพอสมควร เพื่อจะได้ไม่เดินชนผู้ใหญ่เมื่อท่านหยุดเดินกระทันหัน ถ้าเดินทางตามถนนควรเดินโดยไม่กีดขวางทางหรือก่อให้เกิดความรำคาญต่อผู้อื่น และปฏิบัติตามกฎจราจร ถ้าเดินในพิธีการต่างๆ เช่น เดินเวียนเทียน ควรเดินอย่างสำรวมไม่หยอกล้อหรือเล่นกัน ต่อมาเป็นมารยาทในการนั่งครับ ซึ่งมารยาทการนั่งก็มีระเบียบปฏิบัติเช่นเดียวกับการยืน การนั่งเราต้องนั่งสำรวม กิริยาให้ดูเรียบร้อย โดยถ้านั่งบนเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ เราก็จะต้องนั่งด้วยความเรียบร้อย ตัวตรง มือทั้งสองข้างวางบนหน้าขาครับ แต่ถ้าเรานั่งเก้าอี้โดยทั่วไป สนทนาอยู่กับเพื่อนหรือนั่งในที่ต่างๆ เราสามารถนั่งตามสบายได้ แต่ก็ไม่ควรนั่งโยกเก้าอี้ หรือนั่งในท่าที่ไม่สำรวมนะครับ ต่อมาถ้าเราต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ น้องๆควรที่จะนั่งพับเพียบ คือการนั่งราบกับพื้น เก็บปลายเท้าให้เรียบร้อย ตัวตรง มือวางประสานกันไว้ที่ตัก ไม่ควรเอามือเท้าเอวหรือกอดอกนะครับ ท่านี้ปฏิบัติได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ถือเป็นท่าที่สำรวมและแสดงออกถึงการเคารพผู้ใหญ่ครับ หากเรานั่งสนทนากับเพื่อนหรือนั่งอยู่ตามลำพัง เราสามารถนั่งพับเพียบธรรมดา คือการนั่งพับเพียบวางมือไว้บนหน้าขาหรือเอามือเท้าพื้นก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก
เล่าสู่กันฟัง
หลังจากที่เราได้รู้วิธีการยืน การเดินและการนั่งอย่างถูกต้องแล้ว อยากทราบความคิดเห็นของน้องๆจังเลยครับ ว่าน้องๆคิดว่าการยืน การเดินและการนั่งอย่างถูกวิธี มีมารยาท มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ การยืน การเดินและการนั่งที่ถูกต้อง มีมารยาทนั้นนอกจากจะทำให้เกิดความสวยงามแล้ว ยังแสดงถึงการมีวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยด้วยนะครับ มีการเคารพ ให้เกียรติผู้ใหญ่ รู้จักกาลเทศะ ทำให้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข วันนี้ในช่วงเวลาพักกลางวันที่โรงอาหารของโรงเรียน
เต้ย วันนี้เอากับข้าวอะไรมากินเหรอ วันนี้แม่เราทำข้าวผัดกุนเชียงมาให้ล่ะ แล้วเบิ้มล่ะ วันนี้มีไข่พะโล้ใส่ไข่ตั้งหลายใบ เดี๋ยวแบ่งกันกินนะ
ไข่พะโล้น่ากินจังเลย ของเราก็กินได้นะเพื่อนๆ วันนี้แม่เราทำไข่ตุ๋นกับผัดผักรวมมิตรมาให้
รีบกินกันเถอะ เราเห็นร้านป้าขนมหวานวันนี้น่ากินมากเลย ต้องรีบไปซื้อนะ ไม่งั้นคุณป้าขายหมดก่อนแน่ ได้สิ แต่เบิ้ม นายอย่านั่งโยกเก้าอี้สิ เดี๋ยวไปโดนคนอื่นเขา
ใช่ นั่งกินข้าวก็ต้องนั่งให้เรียบร้อย ถ้าโยกเก้าอี้ไปมา แล้วเก้าอี้ล้มเข้า ข้าวติดคอ จะทำอย่างไรกัน จำที่คุณครูสอนไม่ได้หรอ
เรานั่งเพลินไปหน่อย ขอโทษนะ เราจะนั่งให้เรียบร้อย
ไปต่อแถวกันเถอะ จะซื้ออะไรดีนะ
แต่คนข้างหน้ายืนไม่เป็นระเบียบเลย ดูสิ มีคนแซงคิวด้วย ทำไมไม่ยืนกันให้เรียบร้อยนะ อีกนานเลยกว่าพวกเราจะได้ซื้อขนม ยืนกันไม่เรียบร้อยขวางทางคนอื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีก ดีนะที่พวกเราเรียนเรื่องมารยาทไทยมาเราควรยืนให้เป็นระเบียบ
แต่ตอนกินข้าวยังนั่งโยกเก้าอี้อยู่เลยนะ
เราเข้าใจแล้วล่ะว่าถ้านั่งหรือไม่เรียบร้อยคนอื่นจะเดือดร้อนได้ เราสัญญาว่าจะไม่ทำอีก ดีมากเลยเบิ้ม
นอกจากการที่ไม่ปฏิบัติตามมารยาทในการยืนและการนั่งจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วเราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้จากการยืนและการนั่งที่ไม่เหมาะสมด้วยนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ตอบคำถามกันได้หรือเปล่าครับน้องๆ ถ้าจำเรื่องมารยาทไทย การยืน การนั่งได้ น้องๆก็ต้องทำได้กันอย่างแน่นอน เรามาดูกันนะครับว่าข้อความที่ถูกต้องคือข้อความใดบ้าง ข้อความที่กล่าวถูกต้องคือ ข้อ สาม สี่ ห้า ครับ สาม ไม่ยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ควรก้มศีรษะเล็กน้อย เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้องเนื่องจากแสดงถึงความเคารพกับผู้ใหญ่ที่เรายืนอยู่ด้วยนะครับ ข้อ สี่ การนั่งที่ถูกต้องคือการนั่งอย่างเรียบร้อยสำรวมเป็นข้อความที่กล่าวถูกต้องเนื่องจากมารยาทการนั่งคือนั่งให้เรียบร้อยด้วยอาการที่สำรวมครับ ห้า นั่งพับเพียบมือวางไว้ที่ตักเมื่อนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้อง เนื่องจากหากเราต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่เราต้องนั่งพับเพียบและวางมือประสานกันไว้ที่ตักเพื่อความสำรวมนะครับ ต่อมาเป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้องคือข้อหนึ่งและสองครับ ข้อหนึ่งเมื่อเดินตามหลังผู้ใหญ่ควรเดินเยื้องไปทางด้านขวาของผู้ใหญ่ เป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้องเมื่อเดินตามหลังผู้ใหญ่ควรเดินเยื้องไปทางด้านซ้ายของผู้ใหญ่ครับและควรเดินให้อยู่ในระยะห่าง สอง เราสามารถยืนอย่างไงก็ได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงผู้อื่นเป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้องเนื่องจากเราต้องยืนอย่างมีมารยาทเรียบร้อยไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นด้วยนะครับ เรื่องราวมารยาทไทยที่เราได้เรียนกันในวันนี้ทั้งการนั่งและการยืนน้องๆอย่าลืมนำกลับไปปฏิบัติด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะครับ
สำหรับในเนื้อหาในคลิปนะคะ ก็จะบอกถึงการนั่งและการยืนนะคะ อย่างเหมาะสมถูกต้องต้องทำแบบไหนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เด็กๆ เวลาเรานั่งเก้าอี้ นั่งพื้นเนี่ยนะคะ ต้องนั่งให้เรียบร้อยสุภาพนะคะ การยืนเช่นกันค่ะ ยืนนะคะ ก็ต้องยืนให้เรียบร้อย เดินตามหลังผู้ใหญ่ก็จะต้องทำไมเว้นระยะห่างใช่ไหมคะ แล้วก็เยื้องไปทางซ้าย ถ้าผู้ใหญ่เดินผ่านเราก็ต้องยืนแล้วก็ก้มหัวนะคะ ก้มศีรษะเล็กน้อยใช่ไหมคะ ครูสาวเชื่อค่ะ ถ้าเด็กๆทุกคนนะคะ มีมารยาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยืน การนั่งนะคะ การเดิน จะส่งผลให้นะคะ ทุกๆคนค่ะ หรือคนรอบข้างของเราเนี่ย มองว่าเราเป็นคนที่มีมารยาท มีการวางตัวที่เหมาะสมนะคะ ย่อมเป็นประการด่านแรกที่แสดงให้เห็นว่าหนูนะคะ ได้รับการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่มาอย่างดีเยี่ยม มีคุณสมบัตินะคะ ของผู้ดี อ่า อีกอย่างค่ะ จะส่งผลให้นะคะ มีผู้ใหญ่ค่ะลูก เมตตานะคะ และเอ็นดูเรา เพราะทำไมคะ เพราะเรามีความอ่อนน้อมไงลูก มีความ อ่า มีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ใครเห็นผู้ใหญ่เห็นก็ชื่นชอบนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้นะเด็กๆอย่าลืมนำวิธีการนั่งการเดินนะคะ อย่างมีมารยาทไปใช้ให้เป็นนิสัยนะคะ เราจะได้เป็นบุคคลที่มีมารยาทที่ดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้ว เอาไว้เจอกันครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ ก็ฝากเด็กๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ